โอเค เราได้คอลัมน์ครบหมดแล้วนะ auto ไอ ดี created on description source แล้วก็ code type มาดูตรงนี้ส่วนสำคัญนะ เนี่ยตรง เอส คิว แอล ตัวนี้ อ่าเนี่ยผมแนะนำให้ Ctrl A แล้วก็ Ctrl C Ctrl V ไป Copy ไปใช้ได้เลยนะ Copy ไปวางใน Notepad นะ เราเราสามารถที่จะนำสคริปต์เนี้ยไปไปสร้างตารางได้เลยนะเขาจะ auto แบบนี้ให้หมดทั้งหมดทั้งมวลนะ run ได้เลยนะครับผมนะโอเคนะ ตอนนี้ เดี๋ยวเราจะเริ่มกด save นะเพื่อสร้างตาราง history นะว่าจะมี error ไหม ถ้ามี error เราเข้ามาแก้นะครับอ่ะกด save นะครับ ก็ปรากฏว่าไม่มี error แต่ประการใดนะครับ ตาราง history ก็มาปรากฏตรง node table ตรงนี้แล้วนะครับเราเลื่อนขึ้นได้เนาะเราคลิกขวาเลือก view data all row ตัวนี้ก็จะไม่มีอะไรเนาะเพราะว่ามันมีแค่ตารางเปล่าๆตัวนี้นะครับเห็นไหมเขาเขียนคำสั่ง select all หรือ select star from public history ให้เราอัตโนมัติ ก็ปิดไปนะ เพราะว่ายังไม่มีข้อมูลนะครับแนะนำให้ refresh นิดนึงนะ เวลาที่เราสร้างพวก object อะไรต่างๆพวกนี้มาแล้วนะก็คลิกขวาที่ node database refresh นิดนึง ต่อไปเราก็จะ เราตอนนี้เราได้เราได้ตารางแล้วใช่ไหมเราได้ฐานข้อมูลได้ตารางแล้ว แต่ว่าข้อมูลในข้างในตารางยังไม่มีเนาะข้อมูลตรงนี้ตรง table ตรงนี้อ่ะขยายออกมา เราสามารถที่จะเขียน เอส คิว แอล เพื่อ insert ก็ได้นะตรงนี้นะคลิกขวาแล้วก็เลือกนี่ query tool นะครับ ซึ่งคำสั่งที่ใช้ในการเพิ่มข้อมูลก็คือ insert into statement นะครับ ผมได้สอนไปแล้วเนาะก็จะ ตอนนี้ผมจะยกตัวอย่างโดยการใช้สคริปต์ที่ผมบันทึกไว้เลยนะเราเดี๋ยวอาจารย์จะวางลิงก์ให้ไปดาวน์โหลดไฟล์นี้นะไฟล์ เอส คิว แอล เนี่ยเดี๋ยวผมเปิดเนี่ยตรงนี้ open file ขึ้นมาได้นะ ก็จะอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวไฟล์อาจารย์เก็บไว้ตรงนี้ ก็จะเป็น insert multiple row นะเนี่ย .เอส คิว แอล นะครับอ่าก็จะมีอยู่ สอง ส่วนนะ นี่ insert ชุดแรกจะอยู่ตรงนี้ อันนี้เขาเรียกว่า batch นะ batch insert ก็คือ batch ชุดแรก batch ชุดที่ สอง อยู่ข้างล่างตรงนี้ ก็จะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ คือในส่วนของ ตอนที่เราสร้างตารางเนี่ยมันจะมีตัว default value ที่เป็น current timestamp ใช่ไหมเนี่ยตัว created on เนี่ย เรากำหนดไปแล้วว่าเป็น now นะ คือค่า default เราไม่ต้องส่งไปก็ได้ นั่นก็คือคำสั่งด้านบนเนี่ยไม่มีการส่งไปสังเกตนะ insert into ตาราง history column auto ไอ ดี กับ column created on ผมไม่ได้เพิ่มมา ผมก็โดดไปที่ description เลย source แล้วก็ code type เห็นไหมมีแค่ สาม คอลัมน์การที่เรากำหนดค่า default แบบนั้นทำให้เขียนโค้ดในส่วน เอส คิว แอล ตัวนี้มันสั้นลงนะ